สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel Legend Man ครับ เพิ่งกลับมาจากทหารครับ คลิปที่ลงไป ประมาณสองคลิปเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนี่ก็เป็นคลิปเก่าที่ก่อนที่ไปทหารเนี่ยถ่ายไว้เนาะครับ นี่ก็เพิ่งกลับมาจากทหารผมก็สิหลอนๆในจักหน่อย <laughs> นี่ก็มาอัปเดตวาล์วลำใหม่ครับแต่ว่าตัวนี้จะบ่แม่นวาล์วผมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ชมวาล์วนะครับ นี่ครับเป็นวาล์ววาล์วลูกค้า ลูกค้าเพิ่นสั่งมาเป็นวาล์วขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบเซนครับ แต่ว่าก็บ่ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเซนเต็มครับเพราะว่าได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนเนาะเพราะว่าปล่องมันอยู่สามร้อยสี่สิบห้าพอดีครับเนี่ย ปล่องปล่องปล่องมันจะอยู่นี่พอดีครับสุดสุดเส้นก็เป็นปล่องเนี่ยสุดสุดนี้กับฝั่งนั้นก็เป็นปล่องพอดีถ้าจะเอาหนึ่งร้อยห้าสิบเซนมันจะเลยปล่องมาหน่อยนึงเวลา เวลามัดอันนี้นะครับเวลามัดบริเวณนี้อย่ามันแตกครับเวลาเราเวลาเราเราบักแล้วเราอย่ามันแตก นะครับกำลังขึ้นโค้งให้ลูกค้า มาแต่เฮ็ดงานครับผมมาแต่ทหารก็มาเฮ็ดงานเลย เฮ็ดงานอยู่บ่อนเก่าครับรับจ็อบก็เลยแวะมาเล่นนำอายุเพิ่นว่าสิขอไม้ไผ่เพิ่นไปเหลาว่าวแม่ลูกอีกุดจัก ดวงหนึ่ง มาฮอดเพิ่นก็เลยว่ารับออเดอร์อยู่เพิ่นว่า ก็เลยว่ารับก็รับว่ะก็เลยเวลาว่างๆก็เลยมาเหลาครับ ดวงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนกับปีกก็อยากแหลมแหน่ครับ ก็บ่ถือว่ามนพอปานใด ลูกค้าตัวนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดใดก็อ้าย นครพนมลูกค้าอยู่นครพนมเนาะครับ สั่งมาแต่ว่า ผมก็บ่ได้มีเวลาเฮ็ดดอกครับแต่ว่าผมบ่ได้เฮ็ดขายแต่ว่านี่มาเหลารับจ็อบนำอ้ายเพิ่นอ้ายเพิ่นให้ออเดอร์มาก็ใช้เวลาเหลาอยู่ คร่าวๆประมาณเหลาแต่หกโมงครับช่วงนี้ก็ทุ่มกว่าแล้ว ก็ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆอ้ายเพิ่นเหลาดูกไว้แล้วครับผมมาเหลาแต่ปีกแม่มัน นี่ปีกแม่ ตัวนี้ก้นมันครับก้น ปีกแม่ ปีกแม่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าครับ ตัวปีกลูกนี่เจ็ดสิบเซนพอดีครับลูก ตัวท้ายนี่ที่แรกว่าจะเอาสิบห้าเซนย้านมันสั้นโพดครับตัวท้ายก็เลยเอาเป็น สิบเจ็ดเซนส่ำไม้ที่ตัดมา ตัวนี้แพ็กเกจนี่สิส่งให้ลูกค้านี่ก็คือ บ่ได้บ่ได้ส่งเป็นทรงนี้เด้อครับ ลูกค้าขอขอแต่แบบเหลาแล้วหั้นนะก็เลยขึ้นโครงไว้ซื่อๆแล้วก็สิได้ตัดสิได้ตัดมุมนี้ออกนี่ตัดตัดตัดแล้วก็เอาไม้ ส่งไปส่งแบบเอามัดรวมกันให้มันเป็นไม้ทรงตรงนะครับตัวนี้ค่าส่งก็สิ drop ลงแหน่ค่าส่ง ค่าส่งสิบ่แพง แต่ถ้าเป็นส่งเป็นลำแนวนี้เลยค่าส่งบ่แม่นสี่ห้าร้อยพู้นบ่อ้ายในในขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ประมาณนี้เนาะ ค่าส่งมันสิสูงแรง ว่าวใหญ่ของอ้ายเพิ่นได้ให้ไปเบิ่งว่าวใหญ่ครับอ้ายเพิ่นเพิ่งเฮ็ดแล้ว นี่ครับว่าวใหญ่ของอ้ายเพิ่นเป็นว่าวสองห้องว่าวแม่ลูกอีกุดเนาะนี่ได้ให้เบิ่ง ขนาดร้อยเก้าสิบเซนเด้เนาะอ้ายเนาะ ร้อยเก้าสิบเซนดวงนี้ก็ขายนะครับดวงนี้ ดวงนี้เพิ่นขาย พันเจ็ดร้อย ครับ พันเจ็ดร้อย นี่คือรวมส่งเลย แต่ว่าถามว่าได้ได้บ่กำไรก็ เกือบแทบสิบ่ได้ครับในราคานี่เพราะว่าค่าส่งนี่ก็ปาไปแล้วครับเก้าร้อย เก้าร้อยบาทเลยนะครับเก้าร้อยบาทค่าส่งส่งกับไปรษณีย์ถ้าไปส่งกับแฟลชนี่แฟลชบ่รับครับเพราะว่ามันขนาดดวงใหญ่เกินไป ค่าส่งก็เก้าร้อยแล้วครับว่าวขนาดร้อยเก้าสิบเซนสมมุติขายในราคาแค่เท่าใด แปดร้อยเท่านั้นเป็นผ้าล่มพร้อมเด้ครับเนี่ย เป็นผ้าล่มบ่แม่นกระดาษปูนเด้เป็นผ้าล่มเลย นี่ครับ เป็นผ้าล่ม ตัวนี้อ้ายเพิ่นขาย พันเจ็ดร้อย คันไผมักก็ไปติดต่อเพิ่นได้ครับช่อง พี เค แนวคนบ้านนอก เนี่ยได้ถ่ายเบิ่งคร่าวๆให้เบิ่งคร่าวๆ ตัวนี้ได้ทดลองเบิ่งแล้วบ่อ้าย ยังนะครับเดี๋ยวจั่งใดจั่งถ้าติดตามในช่องอ้ายเพิ่นนะครับ พี เค แนวคนบ้านนอกดวงนี้ พันเจ็ดร้อย ครับ เดี๋ยวเรากลับไปเบิ่งว่าวเราก่อน เพราะว่าวส่วนมากมันสิแพงนำราคาส่งนะครับเพราะว่าค่าส่งมันแพงโคอีหลี คันแม่นมาเอามาเอาฮอดบ้านนี่ขายเท่าใดอ้ายคันมาเอาฮอดบ้านนี่ ห้าร้อยก็ขายเออ คันมาเอานี่ห้าร้อยหกร้อยก็ขายครับเนี่ยเดี๋ยวสิลองให้เบิ่งนำคันมาเอาอยู่บ้านแต่ว่าถ้าให้ส่งมันแพงนำค่าส่งครับแล้วก็ค่าเราเดินทางข้ามอำเภอเลยครับคันสิเอาว่าวดวงนี้ไปส่งก็คือ ส่งข้ามอำเภอไปอีกอำเภอหนึ่งขี่มอไซค์ใส่ไป ลมก็แรงพอลมนะครับมันอันตรายก็เลยต้อง ราคาก็ต้องสูงแหน่แต่ว่าก็ก็บ่ถือว่าสูงนะครับ เจ็ดแปดร้อย ในราในคาดว่าวร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบพู้นเกือบสองเมตรนะ แต่ว่าส่วนมากก็แพงนำค่าส่งหั้นล่ะครับจั่งใดคันอยากได้ก็ไปติดต่ออ้ายเพิ่นช่อง พี เค แนวคนบ้านนอกครับไปติดตาม
ค่าฟิวเจอร์บอร์ดอีกก็สองร้อยแล้ว
เออค่าฟิวเจอร์บอร์ดแพ็กเกจมันเนาะเอามาไว้แพ็กเกจ ค่าว่าวว่าวเต็มตัว พันเจ็ดร้อย รวมส่งหักออกเก้าร้อยเหลืออยู่แปดร้อยเนาะแม่นบ่วะแม่นละ เหลือนี่ละถ้าที่นี่ ก็มาค่าฟิวเจอร์บอร์ดอีกสองร้อยแทบสิบ่เหลือหยังแล้วครับนี่ว่าวดวงนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าวดวงน้อยเราต่อ นี่ครับดวงน้อยก็กำลังมัดตูด กำลังมัดท้ายมัน ตัวนี้สิมัดส่งให้ลูกค้าเบิ่งซะก่อนเนาะว่ามันสิอยู่ประมาณนี้
ว่ามันถูกใจบ่
ว่าถูกใจบ่ ลูกค้าสั่งมา ในงบประหยัดว่าซั้น <laughs> แต่บ่ขอบอกราคาเด้อครับราคานี่มันหลุบแรง <laughs> แทบแทบสิบ่เหลือแทบสิบ่เหลืออิหยังส่ำคอกันเลยครับดวงนี้อันนี้อ้ายเพิ่นว่าเลารับออเดอร์บ่เพิ่นว่าผมก็เลยว่าในเวลาว่างผมก็เลยเอ้อสละเวลาเลาให้พอดีเลยพอดีพอได้ได้เงินไปทหาร
ซับขอกัน
<laughs> แทบสิบ่เหลืออิหยังเลย <laughs> แต่ก็เอาลูกค้าสั่งมาก็เวลามันว่างนำก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นนำ เราก็สิได้ติ๊กเมจิกไว้ครับตัวนี้เป็นเสือกเสือกมัดทับจะแนมบ่เห็นเมจิกครับแต่ละแต่ละช่วงแต่ละช่วงเพราะว่าจะได้ม้างออกจะได้มัดธรรมดาไปส่งลูกค้า เพราะว่าแต่ละจุดก็มาร์กไว้เอาเมจิกมาร์กไว้เพื่อที่สิให้ลูกค้าได้เห็นว่าบริเวณมัดทางกลางมันอยู่ไสอยู่ไสนะครับ นี่ครับเป็นตัวนี้เป็นอีหางครับ คันคันคนแต่งเป็นอีกุดก็น่าจะขึ้นเนาะอ้ายเนาะ เพราะว่าปีกมันก็บ่ได้แข็งตัวนี้เฮ็ดปีกบ่แข็งปานใดนะครับ เพราะว่าลูกค้าย้านย้านมันขึ้นยากเพราะว่าเราบ่ได้ประกอบเองเราบ่กล้าที่สิเฮ็ดปีกแข็งย้านว่าไปฮอดมือลูกค้าลูกค้าประกอบบ่เป็นรึจั่งใดรึประกอบศูนย์มันบ่ได้ก็ย้านมันบ่ขึ้นแนวนี้ครับก็เลยว่าตัดสินใจว่าเฮ็ดเป็นปีกระดับกลางก็บ่ถือว่าอ่อนเกินไปครับเล่นลมแรงก็เล่นได้อยู่ มันจั่งขึ้นง่ายแหน่ นี่นะครับ แต่ถ้าไปแปลงเป็นอีกุดก็แปลงได้อยู่ครับเพราะว่าศูนย์หยังมันก็โอเคอยู่แต่ว่า อย่าเฮ็ดเถาะครับ <laughs> คันฮอดมือลูกค้า เพราะว่าเราบ่ได้ลองเองถ้าลองเองยังก็กลัวแต่งกว่าสิขึ้นครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวตั้งตั้งให้เบิ่งแหน่จับจับสู้ให้เบิ่งนะเดี๋ยวสิปิดคลิปแล้วทีนี้ มาถ่ายเสิร์ฟๆให้เบิ่งว่า ประมาณใด นี่นะครับว่าว เป็นปีกแหลมจักหน่อยหนึ่ง
ปีกเม็ดแตง ทรงเม็ดแตงเขาว่า
ทรงเม็ดแตงครับประมาณนี้ครับ ราคา ราคาบ่ขอเอ่ยครับแต่ว่าราคานี่บ่ได้อิหยังอีหลี ได้กาแฟอยู่ผู้ละสองสามป๋อง <laughs> กำไร ครับผม อี พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับมาพามาเบิ่งว่าวเดี๋ยวนี้ครับลำใหญ่ที่ว่าอยู่ข้างในครับไผมักก็ไปติดต่อช่องเพิ่นได้นะครับช่อง พี เค แนวคนบ้านนอก บ่ได้ลองได้หยังให้เบิ่งนะครับเพราะว่าสิขายเป็นโครงไปนะครับเดี๋ยวก็สิได้ตัดออกล่ะถ่ายรูปส่งลูกค้าก็สิได้ตัดออกล่ะ ไผมักก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามช่องของผมนำนะครับกับช่อง พี เค แนวคนบ้านนอกของอายุเพิ่นอยู่นี่ครับผมสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย